เครื่องของครับผมกระเทียมกับพริกครับผม สองอย่างก็พอครับ กำลังหั่นลูกชิ้นครับผม ครับผมมื้อนี้เฮลงค่อยแล้วครับผม ว่าจะมาผัดกะเพราลูกชิ้นเอ็นครับผม ติดตามชมต่อไปครับผมตอนนี้กำลังเตรียมเคียงเตรียมหยังครับ พริกกระเทียมครับผม ลูกชิ้นเอ็นครับผม ใบกะเพราครับ ง่ายๆครับผม พริกกระเทียมหม้อครับผมใส่ลงไปเลยครับ โคเล่โคเล่ให้มันหอมครับผม
ช่วงนี้ก็เปิดไฟแรงก่อน
ลูกชิ้นครับผม ใส่ลงไปเลย โคเล่โคเล่ต่อครับผม มาปรุงกันนะครับผม รสห้างครับผมนิดหน่อย น้ำตาลครับผม ตามด้วยผงนัวครับผม ขาดบ่ได้ครับผมใส่หลายแซ่บหลายเอาเจาะเดียวหนึ่งสองเจาะครับผม น้ำมันหอยครับผม เพิ่มความเข้มข้นครับ โคเล่โคเล่ได้ครับผม
หอมแล้วบัดนี้ ไม่ใช่
สุดท้ายแล้วครับผมใบกะเพรา บ่ใส่น้ำปลาสิ
อิหยังเกาะ
บ่ใส่น้ำปลาสิ
บ่บ่
สูตรแห้งบ่ใส่น้ำปลา
สูตรแห้ง น้ำเจาะหน่อยนึงอยู่ น้ำนิดนึง
ครับผม
บัดนี้
น้ำจอยจักหน่อยครับ
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเรามาชิมกันครับผม โอ้ ตอนนี้เลยครับผม นะครับผม กินกันครับ
บ่ฮ้อนติ
อืม แซ่บ ครับผมสุดยอดครับผมคักขนาด